ทริปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆกลับไปซ้ำหมายเดิม อ่างเก็บน้ำบ้านป่าบงงามบนอำเภอแม่จัน เรื่องราวจะเป็นอย่างไร จะใช้เทคนิคไหนในการแก้เกมเพื่อหาตัวปลาช่วงหน้าหนาว ไปรับชมกันเลยครับเพื่อนๆ
ได้ทุกชนิดปลาเลยนะเพื่อนนะ ทั้งอีเสกนะตะเพียน
วันนี้นะครับเหนือเมฆ Fishing พาเพื่อนๆเดินทางเข้าหมายตอนแปดโมงเช้านะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับเชียงรายอากาศหนาวมากๆนะครับ เดินทางเช้ากว่านี้ไม่น่าจะไหวครับเพื่อนๆนะ ช่วงเวลาที่ผมเดินทางเนี่ยอุณหภูมิน่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด องศานะครับ เย็นมากๆนะครับ ก็มาถึงที่หมายนะครับ หมายนี้ก็อยู่ในโครงการหลวงห้วยก้างปลานะครับ ทางขึ้นอ่างเก็บน้ำนะครับ ค่อนข้างจะชันนะครับ เพราะฉะนั้นต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ ขึ้นอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆนะ อ่างนี้นะ ประมาณโลกว่าๆนะครับ ขึ้นอย่างเดียวไม่มีลงนะครับ พอมาถึงที่หมายเนี่ยถึงจะเป็นทางเรียบนะครับนะ ก็อ่างนี้นะครับ สวยงามมากๆนะครับ อยู่กลางหุบเขาเลยนะครับ ก็มาถึงที่หมายวันนี้ผมวางจุดไว้ว่าจะนั่งจุดเดิมนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวมารอรับชมเลยนะครับว่าหนาวๆแบบนี้ปลาจะกินหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้เหนือเมฆ Fishing พาเพื่อนๆกลับมาซ้ำหมายเดิมนะครับ ก็เป็นหมายในโครงการนะครับ สวนผักนะ บ้านป่าบงงามบนนะครับอำเภอแม่จันนะ ก็หมายนี้กลับมาซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ยังมีอะไรให้น่าค้นหานะ ตอนนี้ก็เซตอุปกรณ์อะไรไว้เรียบร้อยนะครับ เดินทางมาถึงที่หมายเซตอุปกรณ์เสร็จเนี่ยตอนเก้าโมงนะ แต่บรรยากาศเนี่ยยังเย็นอยู่เลยนะครับ ยังหนาวอยู่เลยนะ วันนี้เซตอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยนะครับ สองระยะคันนะ สี่จุดห้า กับ สามสิบหก นะ สามสิบหก นี่ผมปรับเปลี่ยนมาตกในลักษณะ balance หน้างอนะครับ ตะขอเดียวนะครับนะ ส่วน สี่จุดห้า ตกเหมือนเดิมครับ แตะหนึ่งขอหน้างอหนึ่งขอนะ ก็เซตอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยมา เดี๋ยวเรามา ผสมเหยื่อกันนะครับ ก็เริ่มลงเบ็ดได้เลย บรรยากาศค่อนข้างหนาวนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะมาสายๆหน่อยนะครับ กับหมายนี้นะ เพราะว่าอากาศเย็นมากๆครับ เรามาผสมเหยื่อกันนะ ไฮเกรดปลารวมเหนือเมฆหนึ่งซองนะ ครึ่งกิโล ก็ แดงเหนือเมฆครับใส่เข้าไปเลย เร่งกินหน่อยนะครับ เพราะว่าหน้าหนาวนะครับ ปลาจะไม่ค่อย active ในการกินนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การเร่งกินให้แรงๆหน่อยก็จะช่วยในเรื่องของการ รวมฝูงนะครับ ก็หัวใช้ชิปเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่างหนึ่งกำมือนะครับ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของ การแตกตัวของเหยื่อนะครับเพราะว่าชิปมีความมันนะและมีความหอมนะครับ สร้างกลิ่นที่แตกต่างนะให้กับเหยื่อนะ ไปเลยวันนี้อากาศเย็นมากๆครับ นี่ครับตัวใหม่ครับหัวเชื้อเร่งกลิ่นนะ ใส่เข้าไปเลยครับตัวนี้ก็จะเพิ่มความคาวนะชิปเพิ่มความหอมนะ หัวเชื้อเร่งกลิ่นเพิ่มความคาวให้เหยื่อนะ ก็หน้าหนาวต้องกลิ่นแรงๆหน่อยนะครับเพื่อ กระตุ้นการกินของปลานะครับเพราะว่าหน้าหนาวปลาจะไม่ค่อย active ในการกินเท่าไหร่ การเข้ากินเหยื่อเท่าไหร่นะ ใส่เข้าไปเลยครับตัวนี้เป็นเหยื่อหลักในการอ่อยนะ ก็ สูตรนี้นะครับผมใช้ทั้งบ่อแข่งบ่อเหมาหมายธรรมชาตินะใช้ได้หมดนะ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจสินค้า ตัวเหยื่อก็สามารถทักเข้ามาได้นะ ก็ทางช่องก็มีชุดโปรโมชั่นด้วยนะ ให้ลองนำเอาไปใช้กันดูนะครับ นิดนึง คนนะครับเป็นผงนะนิ่มๆนะอย่านวดนะครับถ้านวดแล้วเหนียวติดกันนะไม่ได้นะ อันนี้มันจะต้องแตกตัวให้ไวนะครับเพื่อ เรียกฝูงปลานะแตกตัวตั้งแต่ตกจากผิวน้ำครับโรยตัวลงไปด้านล่าง สังเกตง่ายๆครับลองกำดู แบบนี้ถ้าบี้แล้วแตกตัวเป็นผงแบบนี้แสดงว่าใช้ได้นะ ก็วันนี้เรามาสายนักกีฬาไม่เยอะนะครับเดี๋ยวเราอ่อยมือเลยนะ อ่อยมือสักสามกำมือครับนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมจะทิ้งทุ่นไว้ตรงนั้นเลยนะครับเพื่อมาร์กจุดนะว่าเราจะตกตรงไหนนะ ไปเลย ที่เหลือเราก็ ใช้อ่อยปลายสายนะที่เหลืออ่อยปลายสายนะครับ เพราะว่าหมายธรรมชาติต้องอ่อยหน่อยนะเพื่อนๆนะก็ ไม่ได้ห้ามนะครับว่า อ่อยมือนะครับนะ ไม่ได้ห้ามนะแต่ถ้าเป็นหมายแข็งนี่ไม่ได้เลยนะครับ หมายแข็งนี่เขาบังคับอ่อยปลายสายเท่านั้นนะครับกับบ่อเมานะบ่อเมาเดี๋ยวนี้ก็เริ่มห้ามกันแล้วนะครับ เริ่มห้ามอ่อยมือแล้วนะให้อ่อยปลายสายนะ เพราะว่ามันเป็นการเอาเปรียบนะ แต่หมายธรรมชาติไม่มีปัญหานะมันนะทำได้ ชิ้นเกี่ยววันนี้มีอยู่สองตัวนะครับชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆกับขนมปังนะ เพราะว่า สี่จุดห้า เราเป็นงานสองตะขอ สองตะขอข้อดีก็คือใส่เหยื่อได้สองประเภทนะ ครับ หมดเลยนะวันนี้เราตกทั้งวันนะ ก็ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนี่ หนึ่งร้อยกรัมเนี่ยผสมได้ประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะครับแล้วแต่ว่าจะตกเยอะตกน้อยนะตัวนี้ก็ เหลือประมาณครึ่งถุงนะครับจาก แมตช์ที่เขาก่อนนะ ตกได้ทั้งวันครับ นะ ก็หัวเชื้อเร่งกินครับใส่เข้าเข้าไปหน่อยนึงนะเพื่อเร่งกลิ่นนะ เร่งกลิ่นให้ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปนะครับก็ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปนี่ผสมน้ำใช้ได้เลยนะครับ อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะเหยื่อหนึ่งน้ำหนึ่งนะ ก็ ผมจะใช้น้ำที่บ่อผสมกับ หัวเชื้อเร่งกินก่อนนะ แล้วก็เอามาเข้ากับชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปนะ ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปนี่เป็นลักษณะงานหัวเชื้อรวมนะครับนะมีทั้งกุ้งทั้งตับนะ อยู่ในตัวเลยนะครับนะไม่ต้องผสมอะไรเพิ่มนะครับ ผสมน้ำอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งใช้งานได้เลยนะ ตัวนี้ รับรองนะครับเพราะเป็นเหยื่อประสบการณ์นะผมใช้ในการแข่งขันด้วยนะ ก็กลูเตนที่ผมใช้เป็นกลูเตนเกรดของคนกินนะจะไม่เป็นอันตรายต่อปลานะ ตัวเหยื่อก็จะสร้างใยขึ้นมาครับ นะ เพื่อจับตัวขอได้ดีขึ้น ตัวนี้จะทำเป็นเหยื่อรูดหรือปั้นเม็ดก็ได้นะ แต่ส่วนใหญ่ผมจะปั้นเม็ดเอานะชัวร์กว่านะ เพราะไม่ได้ช้านะ อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งครับเห็นไหม เหยื่อมีความเหนียวขึ้นมาแล้ว เหนียวขึ้นมาแล้วให้เหยื่อมันเซ็ตตัวสัก หนึ่งนาทีนะก็จะเหนียวขึ้นมาเลยนะครับ ให้กลูเตนมันทำงานนะ นวดนวดขยำขยำครับ กลิ่น รวมนะครับหอมคาว กลิ่นกุ้งกลิ่นตับนะโอเคแบบนี้นะครับ ทีนี้ หลักนะ อีกตัวหนึ่งก็เป็นขนมปังนะครับผมใช้เป็นฟาร์มเฮาส์นะ ฟาร์มเฮาส์ตัวนี้ผมจะฉีดด้วยเขียวเหนือเมฆเข้าไปเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ จะได้ฉีกใส่ เหยื่อได้เลยนะ ฉีกใส่ตะขอได้เลยนะครับนะฉีกทิ้งไว้เลยครับ ตัวนี้ก็ เขียวเหนือเมฆนะครับกลิ่นหอมทะลุฟ้านะครับ หอมมากๆนะ ปลาเกล็ดขาวจะชอบนะครับตะเพียนยี่สกนวลจันทร์นะโดยเฉพาะตะเพียนนะครับจะชอบมากๆยี่สกนะนวลจันทร์ปลาเกล็ดขาวนะชอบมาก ประมาณนี้ครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยไป ลุยกันเลย มาเพื่อนๆลุยกันเลยนะ สามหกนะครับตกในลักษณะ อ่า balance หน้างอนะครับตะขอเดียวนะ นี่ตะขอเดียววันนี้ผมจะเล่นแบบขี่หัวนะครับเพื่อนๆนะ ผมจะใส่ ใส่ตะขอเดียวแต่ใส่เหยื่อสองเหยื่อนะตัวกินนะขนมปัง นะครับ ขนมปังแล้วก็ อ่าชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะ นี่ลักษณะขี่หัวแบบนี้ครับ เสร็จปุ๊บผมจะจับจีบเหยื่อผงนะครับไว้ที่ อ่าสายด้านบนนะ เพื่อเป็นตัวอ่อยนะ อ่ ดูกันครับ บ่อนี้น้ำค่อนข้างลึกนะครับ จะไม่โยนสุดสายนะ ถ้าโยนสุดสายแล้วเนี่ยมันจะ เป็นรั้งไปนะครับเพราะว่าพื้นบ่อเนี่ยมันค่อนข้างเอียงลงไปแบบนี้นะ เอียงค่อนข้างเยอะนะ ก็ประมาณนี้ สี่จุดห้า ครับสองตะขอแตะหนึ่งขอหน้างอหนึ่งขอ ตะขอสั้นแตะนะ ก็ใช้เป็น ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะ ตะขอยาวใช้เป็นขนมปังนะครับหน้างอนะ หน้างอจึ๊บ จึ๊บ สองตะขอนะครับจับจีบเหยื่อหลักไว้ที่ขนมปัง เพื่อเป็นตัวส่งเหยื่อลงพื้นนะครับน้ำค่อนข้างลึกนะ ถ้าเราไม่จีบไว้ที่ชิ้นเกี่ยวขนมปังนะครับขนมปังมีความเบานะมันจะขึ้นมาพันชุดตะกั่วกับชุดสายเมนหลักได้นะ ตัวนี้ก็ไม่โยนสุดสายนะเพื่อนๆนะน้ำค่อนข้างลึกนะ โยนใกล้ๆกันนี่แหละ มาลุ้นกันวันนี้จะเจอหรือเปล่ายี่สกไซส์โตๆ
ลงเบ็ดแล้วนะครับเพื่อนๆก็รอนะครับเพื่อนๆสภาพอากาศวันนี้นะครับมีลมเอื่อยๆนะครับแล้วก็อากาศค่อนข้างเย็นมากๆนะครับเอามาแล้วครับเพื่อนๆตัวแรกนะครับเป็นปลายี่สกเล็กนะครับนะไซส์รับแขกนะเพื่อนๆนะ
มาแล้วครับแต้มแรกนะเพื่อนๆนะ ยี่สกเล็กครับยี่สกเล็กครับ มาแววมาแววเอาเก็บก่อนครับเก็บก่อน เอาลูกมันไปก่อนครับแม่มันยังไม่มา
ปลาตัวนี้นะครับกินในระยะสี่จุดห้า
เอาลูกมันไปก่อนนะครับ
นะครับกินที่ตะขอยาวนะก็ดูดชิ้นเกี่ยวขนมปังนะครับก็เล็กใหญ่นับหนึ่งครับเพื่อนๆเก็บก่อนครับเก็บก่อนเก็บทุกตัวเดี๋ยวรอลุ้นตัวใหญ่ๆต่อไปนะครับ
เดี๋ยวแม่มันมา แม่มันมาครับเอาลูกมันไปก่อน
จัดมาอีกหนึ่งแต้มครับเพื่อนๆตัวนี้กินที่ระยะ สามจุดหก นะครับนะ balance หน้างอตะขอเดียวนะก็เป็นยี่สกนะครับตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับวันนี้ดูท่าทางแล้วนะครับ
โอ้ มาแล้วครับยี่สิบใหญ่ขึ้นมาอีกหนึ่ง
สองไม้ติดเลยนะครับน่าจะเข้าดีนะครับวันนี้นะปลานะ
ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งครับ
ก็เก็บหมดนะครับเล็กใหญ่นะ
โอ้มาแล้วใส่ใหญ่ โอ้
เสียดายมากนะครับเพื่อนๆตัวนี้นะไซส์ใหญ่ด้วยนะน่าจะอยู่ที่ประมาณสี่ถึงห้าขีดนะครับเป็นยี่สกนะ
ยหลุดอยู่ ยอมน้อยเดียวมาได้หลุดเลย ใส่ใหญ่หลุดไปละ โดดเลยครับโดดเลยหลุดไป เจอแล้วป่ะหยังป่ะ เจอสัตว์ใหญ่แล้วเว้ย
เจอสัตว์ใหญ่จนได้นะเพื่อนๆนะเดี๋ยวลุ้นกันนะครับว่าเป็นปลาอะไรนะครับเพื่อนๆนะ
เจอของแท้แล้ว
ก็ตัวนี้มีน้ำหนักอยู่นะครับต้องทิ้งเซฟเลยนะ
เจอของแท้แล้วเออ ของแท้มาแล้วครับเพื่อนๆ ตัวนี้ใหญ่ รับรอง ใหญ่แน่นอน อือหือไม่ยอมนะ โทฟี่แน่นอนตัวนี้ อย่าเข้าไปออกมา ปล่อยก่อนนะครับตรงนี้ต้องปล่อยครับตัวนี้ นี่ต้องปล่อย เอาอย่างนี้ มา เจอของใหญ่แล้วครับ เจอของใหญ่แล้วครับเพื่อนๆ อย่าเข้าหญ้ามานี่ เจอของใหญ่แน่นอนตัวนี้ โอ้โห นวลจันทร์ครับไซส์ประมาณโล
รู้ตัวการแล้วครับเพื่อนๆเป็นปลานวลจันทร์นะครับไซส์ประมาณโลกว่าๆนะครับก็หมายน้ำลึกนะปลาตัวนี้ก็เลยสู้ค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับคิดว่าไม่น่าจะเข้าปากนะน่าจะเกี่ยวส่วนอื่นนะดูการสู้แรงแล้วนะครับปลาลักษณะแบบนี้น่าจะไม่เข้าปากนะก็เดี๋ยวลุ้นกันนะครับว่าจะเอาตัวขึ้นมาให้เพื่อนๆชมได้หรือเปล่านะครับกับนวลจันทร์ตัวนี้นะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันเกี่ยวตรงไหนนะครับส่วนปากหรือส่วนอื่นนะส่วนไหนนะ
โลกว่าครับโลกว่า ยอมแล้ว มันจานกินแรงมากครับ นวลจันทร์นี่จะใหญ่กว่ายี่สกนะนวลจันทร์ตัวนี้ก็ประมาณโลครึ่งนะเพื่อนๆนะ โลครึ่งโลครึ่งได้อยู่นะครับ โลกว่าครับโลครึ่งครับโลครึ่ง
ปลาตัวนี้นะครับเกี่ยวค้างขึ้นมานะครับเพื่อนๆนะเนื่องจากอาจจะเข้ามาดูดเหยื่อนะครับเพราะว่าเราตกแบบสองตะขอนะ
อ่านวลจันทร์จะใหญ่กว่าครับ ประมาณโลเกิง
ทุ่นมีอาการก็วัดสวนครับตัวนี้ติดคางขึ้นมานะก็ไม่เป็นไรฮะหมายธรรมชาติเราเอาปลากลับบ้านอยู่แล้วนะครับถือว่าไม่ฟาวครับ
นวลจันทร์ประมาณโลเกิง ครับนวลจันทร์ครับอ่าไซส์ใหญ่มาแล้ว ประมาณ
จัดมาอีกหนึ่งแต้มครับเพื่อนๆวันนี้ปลาเข้าดีมากๆเลยนะครับขนาดอากาศเย็นขนาดนี้นะครับก็จัดเรื่อยๆกินเรื่อยๆครับเป็นยี่สกนะครับ
ม่วนนะ เจ็บอะเจ็บอะ
รับแขกตลอดทั้งวันเลยนะครับไม่ได้หยุดมือเลยนะวันนี้
ม่วนนะ บอกมัน เจ็บอะเจ็บอะ โอ้เบื่อถ้าโดนยี่สกปุ่นเออถ้าโดนป่าตะกี้ทิ้งกำละได้มันจานตัวแล้วเหรอ หลาบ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 อร่อย อืมแตกเฉยครับแตกเฉย ยี่สกนะครับยี่สก มาอีกหนึ่งเริ่มเรือครับยี่สกครับ นี่ครับเพื่อนๆมาอีกหนึ่งหน่วยครับยี่สกนะ มีข้าวขายด้วย อ้าวครับวันนี้กินข้าวกลางดอยอีกแล้วนะครับ หมายที่นี่นะครับเพื่อนๆนะมี บริการสั่งข้าวด้วยนะ นี่ครับผมสั่งข้าวผัดนะครับ ข้าวผัดที่นี่ไม่ธรรมดานะเพื่อนๆนะ ข้าวผัดที่นี่นะดูครับเป็นข้าวไร่นะครับหรือว่าข้าวดอยนะดูครับ เม็ดจะอ่าป้อมๆอ้วนๆหน่อยนะนี่ฮะ เป็นข้าวไร่นะครับนะ ข้าวไร่หรือว่าข้าวดอยนะปลูกบนดอยนะ ห้าสิบบาทครับไข่ดาวด้วย สุดยอดอร่อยนะเพราะว่าข้าวเนี่ย มันจะมีความ เหนียวเหนียวหน่อยนะ นี่เวลาจะกินข้าวครับเพื่อนๆเคยเป็นไหมครับ มันจะมากินตอนที่ เราจะกินข้าวนี่แหละฮะเดี๋ยวพักก่อนนะ เรื่องนี้นี่ต้องเอาเข้าคอรมอครับเพื่อนๆจะกินข้าวเมื่อไหร่ป้ากินทันที เดี๋ยวพักทานข้าวกันก่อนนะครับมา อร่อยครับอร่อย อืมเยี่ยม
พักทานข้าวกันเสร็จนะครับ ก็มาลุยกันต่อเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ลงเหยื่อไปปุ๊บเนี่ยมีอาการตลอดเลยนะเพื่อนๆนะ
ปล่อย
ตัวนี้
โอ้ย
จัด
สอง
กินทีละสองครับ
มานะครับทีละสองแต้มเลยนะครับ
โอ้
หลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จนะเพื่อนๆนะ
ยี่สองกินกับสอง
เดี๋ยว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 
โอ้โหตัวนี้สองตัวเลยนะครับ
โอ้โหครับอย่างเทพครับอย่างเทพครับ
เปิดนั่นหรือยัง เดี๋ยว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 
โอ้โห ช็อตนี้ครับช็อตเด็ดครับเพื่อนๆครับโอ้ โอ้หลุดไปตัวโอ
เออเฮ้ย้
ยเสียดาย
กำลังจะถ่ายคลิปอะ
โอ้ยหลุดไปตัวกำลังจะถ่าย กินกับสอง โหดจัดครับโหดจัดเอ้ย กินทีละสองครับ มันก็เสิร์ตมันอยู่เอี้ยนนะ
ยีซบก่อนนะ
โดดสองตัวอีกยอ อีกก็สองไอ้เคยหันกับเตี้ยยี่สกอ่ะ
ฝั่งเดี๋ยวนี้ก็ต้องจะถ่ายคลิปนะ
ก็มันตัวท้ายนั่นนะเต็มที่จะได้กำสองแล้วรอตัวนั่นเนาะตีเอาขึ้นมาก็ได้สองตัวแล้วกะ
ฝั่งนี่ปล่อยฝั่งปล่อย
กินทีละสองครับ
ช็อตนี้นะครับถือว่าเป็นช็อตเด็ดนะครับได้ทีละสองตัวนะครับตอนนี้นะครับเพื่อนๆผมปรับเปลี่ยนมาตกแค่คันเดียวนะครับในระยะ สี่จุดห้า นะตกในงานไม้ตายเบาสองตะขอนะครับเนื่องจากมีอาการน้ำเดินนะครับตัวทุ่นสองคันไปพันกันนะครับเพราะว่าน้ำเดินจากขวามาซ้ายนะครับก็เลยลองปรับเปลี่ยนวิธีการดูนะครับก็มีอาการอยู่นะครับนะตัวนี้ยกแบบนี้ครับไม่รอดนะครับจัดมาแล้วนะครับไม้ตายเบาสองตะขอนะครับตัวนี้ก็เป็นยี่สกนะครับไซส์งามๆเหมือนเดิมนะก็งานนี้นะครับก็ต้องปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์หน้างานนะครับน้ำพื้นเดินนะครับตัวทุ่นไปพันกันนะครับเราก็แก้เกมตามสถานการณ์หน้างานนะครับนะน้ำเดินก็นำตะกั่วลงไปเพื่อเป็นสมอนะครับเพื่อให้ทุ่น
สวยงามครับยี่สกครับกินเรื่อยๆนะ
อยู่ในจุดที่เราอ่อยไว้นะครับเพื่อนๆนะตัวนี้สวยงามครับยี่สกเช่นเคย
ไซส์สวย ไซส์ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่ใหญ่มาก นี่ครับสวยงามนะตามท้องเรื่อง
พาเพื่อนๆมาดูอาการทุ่นกันอีกทีนะครับงานไม้ตายเบาสองตะขอนะครับนะระยะ สี่จุดห้า งานน้ำลึกนะครับ ยกแบบนี้ไม่รอดนะครับจัดมาอีกหนึ่งแต้มนะครับยกสวยๆเลยนะครับหมายนี้นะตามสูตรของไม้ตายเลยนะครับนะความงามของไม้ตายยกเหยื่อแบบนี้ไม่รอดครับเพื่อนๆ
นี่ สวยงามตามท้องเรื่อง ว้าว ใสสวยๆเลยครับนะยี่สกนะ
มาดูอาการไม้ตายเบานะครับ อีกหนึ่งอาการนะครับที่วัดได้นะ จมนะครับ จมค้างนะครับ ค้างแล้วพาเดินนะ เห็นไหมครับ พาเดินนะ พาเดินนะครับ แบบนี้วัดได้เลยนะครับมีตัวนะครับ
แบบนี้ก็โดน
เพราะว่าเราตกแบบสองตะขอด้วยนะ
ค้างแบบนี้ก็โดน ยี่สกครับ
มีตัวนะครับ อาการแบบนี้ก็มีตัวนะครับนะ
ที่รอดครับ
ก็สวยงามครับเป็นยี่สกเช่นเคยนะครับ
ยกค้างเหรอ ค้างแบบนี้ไม่รอดครับ จัดไป
ตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็เข้าถึงเวลาช่วงบ่ายสี่โมงกว่าแล้วนะครับ ก็ว่าจะถอนสมอแล้วนะครับ อือหือ ลากแบบนี้ เดี๋ยวทิ้งท้ายกับปลาตัวนี้เลยนะครับ
กินที่เผลอนะ กินที่เผลอนะปลาอะไรเอ่ย อุ้ยปลาในครับเพื่อนๆ โอ้กินที่เผลอนะ เอ้ย กินที่เผลอเหรอไอ้หนูปลาในครับปลาใน เต็มปากครับ นี่ปุ้มปุ้ยครับไซส์เล็กนะ ไซส์ประมาณ ห้าขีดนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนครับขอถ่ายรูปหน่อย นี่ <laughs> ปุ้มปุ้ยครับเพื่อนๆนี่ นี่ปุ้มปุ้ยครับปุ้มปุ้ย ตัวแรกนะ สวยงามส่งงานครับวันที่สองนะครับบ้านป่าบงงามนะครับหมายธรรมชาตินะเพื่อนๆนะ เงาดูครับวันนี้ เยอะกว่าเมื่อวานครับเพื่อนๆนะได้ทั้งทุกชนิดปลานะครับ ยี่สกนี่น่าร่วมๆยี่สิบนะครับ ก็มีปลาในนวลจันทร์ ตะเพียนนะครับก็ปลานิลนะ ทุกชนิดปลาครับวันนี้นี่ร่วมๆสามสิบแต้มครับ นี่ครับหมาย บ้านป่าบงงามบนนะครับแม่จันนะ สวยงามตามท้องเรื่องครับ ครับผมตอนนี้ก็จะห้าโมงเย็นแล้วนะครับผมจะต้องถอนสมอแล้วนะครับวันนี้มันมากๆนะครับกับหมายธรรมชาตินะวันนี้เปิดเป็นวันที่สองนะครับหมายซ้ำนะ หมายอ่างเก็บน้ำบ้านป่าบงงามบนนะครับตำบลป่าตึงอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายเดี๋ยวจะพามาดูผลงานนะวันนี้ได้เยอะมากๆนะเพื่อนนะ ดูผลงานครับ โอ้โหครับเพื่อนๆวันนี้ วันนี้ได้ทุกชนิดปลาเลยนะเพื่อนนะ ทั้งยี่สกนะครับตะเพียนนวลจันทร์นะครับแล้วก็ปลาในนะวันนี้ผมคิดว่าน่าจะร่วมๆเกือบเกือบ อ่าเจ็ดแปดโลได้อยู่นะครับ มันนะครับกับซ้ำน้ำสองนะครับนะหมายธรรมชาตินะหมายนี้ยังมีอะไรให้น่าค้นหาอีกเยอะนะครับวันนี้สินค้าของทางช่องนะครับตัวเหยื่อนะครับแล้วก็ตัวทุ่นนะทำงานได้ดีมากๆนะครับกับหมายธรรมชาตินะก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับจะมาเที่ยวหมายนี้นะเดี๋ยวผมจะ ปักพิกัดไว้ ใต้คอมเมนต์นะครับ เพื่อนๆก็ตามเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่ไกลมากนะครับ เลยจากน้ำพุร้อนแม่จันมาประมาณ สองกิโลเมตรนะครับ ก็มาถึงที่อ่างแล้วนะครับ หมายนี้เดี๋ยวผมจะกลับมาซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง เหนือเมฆ Fishing Channel ไว้ด้วยนะครับ ถ้าสนใจเหยื่อก็ทักเข้ามาทาง inbox ข้อความได้เลยนะครับ สินค้าพร้อมวางจำหน่ายนะครับ ใช้ได้ทั้งบ่อเหมาบ่อแข่งหมายธรรมชาตินะครับ